ตัว Epson High Speed g6 ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสำหรับที่งาน Precision เยอะๆนะคะ หรือว่างานที่ต้องการความเร็ว ระยะเอื้อมไม่เยอะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันน้องมิวเซลแห่ง mygrowtech Thailand นะคะ แล้วก็วันนี้เรามาพบกับ อี พี สอง กับตัว robot Epson ของเรานั่นเองค่ะชื่อดึง โดยที่ตัว Epson ของเรานะคะ วันนี้มาโชว์เป็น สอง รุ่นค่ะ เริ่มจากรุ่นแรกนะคะ จะเป็นตัวฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นรุ่น t3 นะคะ T Thailand t3 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ค่ะ น้ำหนัก payload อยู่ที่ สาม กิโลกรัม สามารถระยะเอื้อมได้ที่ สี่ร้อย มิลลิเมตรนะคะ หรือว่า สี่สิบ เซนนั่นเองค่ะ โดยตัวนี้จะเป็นรุ่น standard ของเรานะคะ ราคาย่อมเยาต้องบอกงี้ดีกว่า และตัวที่สองตัวถัดไปนะคะจะตัวนี้จะเป็นตัว Epson g6 นะคะ G คู่ g6 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวรุ่น High Speed ของทาง Epson เลย payload น้ำหนักอยู่ที่ หก กิโลกรัมนะคะ และระยะเอื้อมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่า สี่สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เรานำ Epson สองตัวนะคะ เชื่อมกับตัวกล้อง สังเกตดีๆค่ะ ตัวนี้ จะเป็นหน้าจอ control นะคะ ซึ่งกล้องเนี่ยจะเป็นตัวจับ แล้วก็ operate ให้กับทางตัว Epson ทั้งสองรุ่นของเราเป็นคอยหยิบ และที่สำคัญเลยสังเกตตัว gripper ดีๆค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบ vacuum และฝั่งขวาจะเป็นแบบ gripper หนีบนะคะ ตัว Epson High Speed g6 ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสำหรับที่งาน Precision เยอะๆนะคะ หรือว่างานที่ต้องการความเร็ว ระยะเอื้อมไม่เยอะ ตัวนี้เนี่ยสามารถ High Speed ได้ถึง ศูนย์จุดสามห้า sec ต่อชิ้นเลย แต่ว่าจะต้องอยู่ใน Direction ที่ สามร้อย มิลลิเมตร หรือว่า สามสิบ เซนเท่านั้นนะคะ สองตัวนี้ราคาย่อมเยาเช่นเดียวกันค่ะ และพวกเราชาว mygrowtech Thailand และ Robot Epson ก็รอคอยทุกท่านมาที่งาน propak Asia สองพันยี่สิบสอง หรือว่าสามารถ search mygrowtechthailand ใน Google ได้เลยนะคะ พวกเราน้องเซลและทีมงานรอคอยทุกท่านติดต่อกลับมาอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ